สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปของ UR กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะมาเป็นในเรื่องของความรู้ Share Knowledge กันเช่นเดิมนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพาปิด Facebook นะคะ เพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วนะคะ เพราะว่าหลังๆมา Facebook บาง Facebook มันก็ขึ้นฟีดแบบถูกจำกัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาตรการอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยว่าเออไม่เล่น Facebook แล้วก็ได้นะคะ ก็ใครที่ขี้เกียจนะคะ ก็อยากจะปิด Facebook ถาวรเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยว UR จะมาพาทุกคนปิด Facebook ถาวรกันค่ะทุกคน ก็อันดับแรกค่ะ ให้ไปที่การตั้งค่านะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการพาปิดแบบผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ สะดวกวิธีนี้มากกว่านะคะ ก็เข้าไปที่ตรง สามจุดเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาค่ะ เราเลื่อนลงมาที่การตั้งค่าเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ตรงรูปฟันเฟืองอะค่ะ เห็นไหม ลงมาข้างล่างทีนี้เราก็จะมาตรงการตั้งค่านะคะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นคำว่า setting ค่ะทุกคน เราก็กดเข้าไป อ่ะ กดเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลื่อนไปที่คำว่าการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ มันจะอยู่ข้างล่างเลย ตึงลงมาข้างล่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ที่อยู่บนลูกศรนะคะ การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีค่ะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ของใครที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ มันจะเป็นคำว่า account ownership and control นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่ายังไงนะคะ account ownership and control นะคะทุกคน นี่การเป็นเจ้าของ แล้วก็กดถัดไปเลย อืม พอกดมาที่หน้านี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ให้เลือกการปิดการใช้งานและการลบนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ คือจริงๆมันก็ไม่ยาก คือมันก็คือไอ้ไอ้คำที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดแบบอ่ะให้ชัวร์ก็ได้ ใครที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะเขียนว่า deactivation and deletion นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ โอเคเนาะ นี่แล้วกดเข้าไปเลย กดเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเจอแบบนี้ค่ะ นี่สองคำแบบนี้ ปิดการใช้งานบัญชีกับลบบัญชี มีสองอันมาแบบนี้นะคะ การปิดการใช้งานบัญชีอันแรกเนี่ย ความหมายของมันก็คือเป็นแค่การปิดชั่วคราวค่ะ ไม่ใช่ปิดถาวร แต่ว่า ถ้าอันข้างล่างนะคะ เราจะเลือกอันข้างล่างคือลบบัญชีค่ะ เราเลือกอันนี้ มันคือการจะปิดถาวรนะคะ เลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะกดดำเนินการต่อเพื่อลบบัญชีค่ะ อือฮึ ทีนี้มันจะมีทริคอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวกดไปก่อนนะคะ นี่การลบบัญชีนะคะ แล้วก็กดดำเนินการลบบัญชีไปเลย อ่ะ เสร็จปุ๊บค่ะ มันจะมาที่หน้าแบบนี้ค่ะทุกคน ก็ดำเนินการต่อไปเพื่อลบบัญชีนะคะ แล้วก็ next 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 ต่อไปเรื่อยๆนะคะ continue ต่อไปเรื่อยๆ ลบบัญชีถาวร เมื่อขั้นตอนการลบได้เริ่มขึ้น คุณจะไม่สามารถเปิดการใช้งานบัญชีของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง และจะไม่สามารถเรียกคืนเนื้อหาหรือว่าข้อมูลใดๆ ที่คุณเคยเพิ่มเอาไว้ อ่า ใช่ ก็เราก็คิดอยู่แล้วว่าเราจะลบใช่ไหม เราก็ลบนะคะ นี่ เลื่อนลงมาอ่านก่อนก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะทุกคน แต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะแบบ คือขี้เกียจเข้าไปเซฟเอารูปอะใครที่เคยอัปโหลดรูปหรือว่า activity ต่างๆไว้นะคะ คุณลงมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย ดาวน์โหลดข้อมูลของคุณ คืออย่างของเราอย่างเงี้ย อย่าง Facebook เนี้ย Facebook เนี้ย คือเราเคยอัปโหลดรูปไว้ สิบห้า รูป โพสทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โพสต์ อ่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะดาวน์โหลดเนื้อหาเก็บเอาไว้ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการ ก็ฉันจะปิดบัญชีแล้ว ฉันก็ไม่ต้องการข้อมูลใดๆทั้งสิ้นที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วกดลบบัญชีได้เลย กดลบบัญชีเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาที่หน้านี้ค่ะ ให้เราใส่ password นะคะ ก่อนที่จะกดดำเนินการ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ password ก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราใส่ password เรียบร้อยนะคะ สำคัญเลยนะ <laughs> ต้องใส่ password ให้ถูกนะคะ ถ้าใส่ไม่ถูกก็ไปกู้คืนรหัสกลับมานะคะ ดำเนินการเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาที่หน้าแบบนี้ค่ะ นี่ อ้อยแสงไฟ ยืนยันการลบบัญชีโดยถาวร คุณกำลังจะลบบัญชีของคุณเป็นการถาวร โปรดคลิกลบบัญชีเพื่อพร้อมลบ หลังส่งคำขอลบบัญชี คุณจะมีเวลา สามสิบ วันในการเปิดใช้งานบัญชีอีกครั้ง และยกเลิกการลบ ขั้นตอนการลบจะเริ่มขึ้นหลังผ่านไป สามสิบ วัน และคุณจะเรียกคืนเนื้อหาหรือข้อมูลใดๆที่เคยลบ เคยเพิ่มไว้ไม่ได้อีก อ่ะ ทุกคน ตรงนี้สำคัญนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดเรากดลบอะค่ะทุกคน มันจะยังไม่ได้ลบทันทีนะคะ มันจะรอไปอีกประมาณ สามสิบ วัน ถึงจะลบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากดลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรากดลบเรียบร้อยแล้วย้ำนะคะ ถ้าเราจะลบถาวร อย่ามาล็อกอินบัญชีนี้อีกภายใน สามสิบ วัน เพราะถ้าเกิดเรามาล็อกอินอีก มันหมายความว่าการลบของเราที่เราลบไปจะไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นลบไปแล้ว ไม่ต้องกลับมาใช้งานอีก ไม่ต้องกลับมาล็อกอินอีกนะคะ ถ้าเกิดเรากลับมาล็อกอินบัญชีนี้อีก ก่อนครบ สามสิบ วัน บัญชีที่เราลบไปมันจะถูกกู้คืนอัตโนมัติ มันจะลบไม่สำเร็จนะคะ โอเค กดลบไปเลย ของเราเราตั้งใจว่าจะลบทิ้งเลยนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ นี่ มันก็จะมาที่หน้าแบบนี้นะคะ มีกำหนดลบบัญชีของคุณโดยถาวรเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ หากคุณเข้าสู่ระบบ Facebook ภายใน สามสิบ วัน คือต่อจากเนี้ย หรือเข้าตอนนี้เลยก็ได้ บัญชีที่เราลบไปเมื่อกี้จะถือว่ายกเลิกการลบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะลบถาวรไม่ต้องมาเข้าบัญชีนี้อีกแล้วนะ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดแบบใครที่มาเห็นคลิปนี้หลังจาก <coughs> หลังจากผ่านไปนานๆแล้วนะคะ <coughs> เสียง ก็มันไม่อัปเดตแล้วอะไรเงี้ย ก็ ก็อาจจะแบบคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นการแชร์ความรู้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่มาเห็นคลิปนี้ตอนหลังๆมา คือบางที Facebook มัน มันอัปเดตไปแล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ ไม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เพราะตอนที่ทำตอนนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ประมาณสิ้นเดือนสิงหานะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาของ Facebook ก็อาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ฟีเจอร์หรือว่าอะไรต่างๆ อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามาดูแบบคลิปนี้ตอนหลังๆแล้วนะคะ โอเคไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย